ไหนบอกว่าที่เขมรมีงานทำ แล้วแอบข้ามมาประเทศไทยทำไมครับ ล่าสุด ทหารกองกำลังบูรพาเอาจริงอีกแล้วครับผม จับแรงงานกัมพูชา สามสิบเจ็ด คน ลักลอบข้ามชายแดนจากฝั่งกัมพูชา เข้ามาฝั่งไทยทางอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เมื่อเวลาตีสี่ของเช้าวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ชุด ชกตชดสี่และกองกำลังบูรพา ปิดล้อมแนวชายแดน ระหว่างหลักเขต สี่สิบเจ็ด ถึง สี่สิบแปด บ้านอ่างศิลา ก่อนจะพบแรงงานกลุ่มใหญ่ เดินเท้าฝ่าความมืด หวังเข้ามาหางานในไทย ชาย ยี่สิบสอง หญิง สิบห้า รวม สามสิบเจ็ด ชีวิต ทั้งหมดให้การผ่านล่ามว่า กลับไปกัมพูชา เพราะเชื่อคำรัฐบาลว่าจะมีงานรองรับ แต่สุดท้าย ไม่มีครับ ไม่มีรายได้ ไม่มีอาหาร ครอบครัวหิวโซ เลยเสี่ยงชีวิตข้ามแดนกลับมา หวังทำงานกับนายจ้างไทยที่เคยจ้างมาก่อน แต่สุดท้ายไปไม่รอด โดนจับทั้งหมด ตอนนี้เจ้าหน้าที่ส่งตัวทั้งหมดให้สภ.โคกสูงดำเนินคดีตามกฎหมายเรียบร้อย เรื่องนี้มันสะท้อนอะไรครับคุณผู้ชม เศรษฐกิจ โอกาส หรือคำสัญญาที่ไม่เป็นจริง คุณคิดยังไงกับเหตุการณ์นี้ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตาม ยี่สิบแปด HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน ฟังทีเดียว รู้เรื่อง